วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่อง พันธุกรรม ผู้นำเสนอ เด็กหญิงณัชพร สิทธิเชน ครูผู้สอน นายธนชัย ตาภา หัวข้อการนำเสนอ โครโมโซม ความผิดปกติทางพันธุกรรม สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม โครโมโซม คือตัวถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของเซลล์ และการแบ่งเซลล์ที่มีอยู่ด้วยกันหลากหลายล้านเซลล์ในร่างกายของเรา และในแต่ละเซลล์นั้นก็จะมียีนและ ดี เอ็น เอ ยืนเรียงกันอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าโครโมโซม ความผิดปกติทางพันธุกรรม เกิดจากความผิดปกติในยีนหรือโครโมโซม ซึ่งสามารถถ่ายทอดภายในครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นได้ และก่อให้เกิดความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ตัวอย่างเช่น คนที่เป็นโรคดาวน์ซินโดรม จี เอ็ม โอ คือสิ่งมีชีวิต พืช สัตว์ หรือจุลินทรีย์ที่ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรม โดยใช้เทคโนโลยีพันธุวิศวกรรม หรือเทคนิคการตัดต่อยีน เพื่อให้มีคุณสมบัติหรือคุณลักษณะตามที่ต้องการอย่างจำเพาะเจาะจง เช่น ต้านทานแมลง ศัตรูพืช ต้านทานโรค คงทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังนะครับ